นะคะกับการแข่งขันเทนนิสรายการชิง wild card นะคะเข้าร่วมการแข่งขันแกรนด์สแลมรายการปีแรกของปีนั่นคือออสเตรเลียนโอเพนสองพันยี่สิบห้า นะคะรายการนี้มีชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า เอ โอ Asia Pacific Wild Card Playoff นะคะที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนนะคะซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศนะคะระหว่างบูม-กษิดิศสำเร็จค่ะนักเทนนิสไทยวัย ยี่สิบสาม ปีมือวางอันดับ สี่ร้อยสิบสาม ของโลกนะมือวางอันดับ สี่ ของรายการกับริโอกโนกุชิค่ะนักเทนนิส ทีมชาติญี่ปุ่นนะคะมือวางอันดับ สอง ของรายการ แล้วก็เป็นมือวางอันดับ สามร้อยสอง ของโลก โดยเซตแรกเนี่ยน้องบูมสามารถเบรกเกมเสิร์ฟนะเก็บชัยชนะแรกไว้ได้ก่อน หกต่อสี่ นะคะแต่ว่าเซตที่สองทางโนกุชิมาได้คืนที่ สี่ต่อหก ค่ะ โดยเบรกเกมเสิร์ฟน้องบูมในช่วงปลายเซต สี่ต่อหก นะคะและส่วนในเซตที่สามค่ะน้องบูมสามารถเบรกเกมเสิร์ฟทางโนกุชิได้ตั้งแต่เกมที่สองเลยนะคะแล้วก็สามารถเอาชนะทางโนกุชิไปได้ หกต่อหนึ่ง นะคะสรุปผลนัดชิงชนะเลิศค่ะบูม-กษิดิศก็สามารถเอาชนะทางโนกุชิจากญี่ปุ่นไปได้ สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ หกต่อสี่ สี่ต่อหก และ หกต่อหนึ่ง ค่ะใช้เวลารวมทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด นาทีนะคะน้องบูมก็สามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครองพร้อมกับ wild card นะคะเข้าไปเล่น main draw แกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นนะคะปี สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมกราคมปีหน้านี้แหละนะคะซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันรายการแกรนด์สแลมปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกของน้องบูมด้วยนะคะแล้วก็เป็นการคว้าสิทธิ์แกรนด์สแลมของนักเทนนิสชายเดี่ยวของไทยในรอบ สิบสาม ปีเลยทีเดียวนะหลังการแข่งขันเนี่ยน้องบูมก็กล่าวว่าเป้าหมายอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็คือการที่จะได้ไปแข่งเทนนิสแกรนด์สแลมนะซึ่งฝันก็เป็นจริงแล้วนะคะตนก็ได้เข้าร่วมแข่งแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นนะคะซึ่งเป็นการสัมผัสแกรนด์สแลมเป็นครั้งแรกในชีวิตของตนแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะทำผลงานได้ดีในออสเตรเลียนโอเพ่นนี้เช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้น้องบูมนะคะนักเทนนิสชายเดี่ยวของไทยเรานะในการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นในปีหน้ากันด้วยนะคะ